นี่คือเกมบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ 22:30 น.วันอาทิตย์นี้นะฮะโค้ชจุนครับก็คืออาร์เซนอลจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ ครับ
ซึ่ง เคยบี้แชมป์กันมานะครับแล้วก็ใน
อืม
2 ปีหลัง
ครับ
จนกระทั่งปีที่แล้วเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลที่พุ่งขึ้นมาแล้วทั้งการทั้งบี้ทั้ง2ครั้งเนี่ยอาร์เซนอลแพ้ซิตี้ทั้ง2ครั้ง
อืม ใช่ครับ
ปีนี้มีลิเวอร์พูลมาค้ำอีกทีมหนึ่ง แต่
จบเลยท่านรองต่อเป็นท่านรองตลอดไป
<laughs> คู่นี้
ครับ
ทีนี้คู่นี้ก็ต้องซัดกัน
อืม
ว่ากันถึงอาร์เซนอลก่อนที่เราเห็นนะครับว่าเราคุยเรื่อง squad depth ไปว่าอาร์เซนอลเนี่ย
ครับ
ดูแล้วแข็งกว่าใครในซีซั่นนี้
อืม
ณเวลานี้ผ่านมา5จริงไหมครับ
คือถ้ามองภาพรวมตัดเกมลิเวอร์พูลออกไปเกมที่มาเสียฟรีคิกแต่ถามว่าเกมเขาใน open play ไม่เสียประตูให้ใครเลยและยิงประตูได้ถึง9
โอเค โอ้
จุดเนี้ยจุดขายคือเกมรุกที่มันมีพลังมากขึ้น โยเคเลสเองซื้อมาใช่ปรับกับตัวเองได้ดีแล้วเพื่อนเชื่อใจ
ครับ
ตรงกลางหมุนได้ทั้ง3คน
ครับ
มี choice เลือกมากขึ้น ไม่อึดอัดหลังบ้านมีความมั่นใจอยู่จุดนี้ผมมองว่าอาร์เตต้ากำลังเดินถูกจุดนะ
กำลังมาถูกจุดยกเว้นวันที่เจอลิเวอร์พูลแหละไม่รู้ไปบล็อกอะไรนักหนา
ใช่ บทสุดท้ายเนาะ
ใช่
มันพอเจอสถานการณ์ที่เราคุยบ่อยอาร์เตต้าก็คือคนคนหนึ่งที่เจอสถานการณ์กดดันเขาข้ามไม่ได้
นี่คือจุดที่สำคัญเพราะฉะนั้น
ครับ
ไอ้เกมใหญ่ๆเกมใหญ่ๆช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยอาจจะยัง ไม่สร้างความกดดันให้เขาเท่าไหร่แต่พอผ่านเดือนมีนาเนี่ยน่าจับตามองมาก
น้ำไหลอยู่ ครับ ใกล้เจอเขื่อน
ครับ <laughs> พอมันคือมันล่องเรือมาเรื่อย
ใช่คำพูดเนี่ย
พอเข้าเขื่อนแล้วมัน
มันเริ่มรู้สึกว่าจะกดดันตัวเอง
นะ
แล้วมันจะหาทางลงเขื่อน
มันจะทิ้งสมอยังไงวะให้ลงนะ
ใช่ จุดเนี้ย เราคุยบ่อยๆเรื่องอาร์เตต้าเนี่ย
ครับ
ทำไมมันข้ามความเป็นแชมป์ไม่ได้
5 ปีแล้วนะ
อองลีออกมาพูดอ่ะ
อ๋อนะฮะก็หลายๆคนก็มองอยู่
ครับ
คือจะบอกว่าอ้างเจ็บตัวเจ็บเนี่ยมันก็ถูกอะแต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมด
อืม อืม
วิธีการเนี่ยมันเห็น
อืม
นะ
ฤดูกาลนี้มีกองหน้าที่เป็นธรรมชาติแล้วนะ
คุณได้หมดแล้วกองหลังเนี่ยยืนซ้อนกันเนี่ยโอ้โหเต็ม2แถวเลยอะ
ครับ ครับ
เต็มหมดอะ
โอ้และเกมล่าสุดชอบจุดหนึ่งที่เปลี่ยนตัวลงไปแล้วตอบโจทย์ทั้งสองคน
ครับ
ยิงประตูได้ทั้งสองคน
อันนี้แหละ
เลือกให้เห็น
ซึ่งโดยปกติอาร์เตต้าเปลี่ยนตัวไม่ดีนะ
ใช่เปลี่ยนเพื่อแก้
ครับ
แต่ตอนนี้เปลี่ยนเพื่อเอาชนะให้เห็น
ด้วยคุณภาพ
ใช่ครับ
นักฟุตบอลที่ซื้อคือไอ้ที่มีอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วด้วย
อืม
นะฮะ เกมนี้ ต้องเจอกับซิตี้ซึ่ง ถ้ามองเนี่ยฮะอาร์เตต้า
ครับ
หลังๆนี่ทุบเป๊ปได้โค้ชจุน
ใช่ตลอดเลยไม่แพ้เป๊ปเลย
โอ้ ไม่แพ้ด้วย
ถึงแม้มันจะชี้ชะตาด้วยผลของความเป็นแชมป์ก็จริงแต่ในเรื่องของเกมที่แบบว่ารักษา
นะฮะ
balance อาร์เตต้าดูเข้าใจอ่านเป๊ปออกมากกว่า
ครับ นะครับ โอ้ กลายเป็นอาร์เตต้าเนี่ยอ่านเป๊ปเริ่มขาดละแต่เป๊ปต่างหากสิ
ใช่ครับ
ที่อ่านอาร์เตต้าไม่ค่อยออก
อาร์เตต้าอาจจะเป็นรองเรื่องไอเดียเกมรุก
อืม
แต่อาร์เตต้ามีเรื่องของขุนเกมรับที่มีคุณภาพ
อืม
แต่เป๊ปไม่เคยขุนเกมรับที่มีคุณภาพ
ซื้อลักษณะเดียวกันเลย
ใช่ครับ
ซื้อกองหลังไว้8ตัวเหมือนกันเลยตอนนี้
อือฮึ
มีอยู่8ตัวที่พร้อมเล่นตัวจริงอ่ะ
ครับ
แต่เป๊ปเนี่ยมันทลายด้วยอาการบาดเจ็บ ต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
ปืนใหญ่เองอาจจะเจ็บตอนบนแต่ตอนล่างยังเหนียว
ใช่
นะฮะ
แหมแล้วคนนี้เนี่ยดูดิโยเคเรสเนี่ย กำลังแบบ เป็นนักเตะคนหนึ่งที่บอกว่ายากมากนะการที่คุณมาอยู่ในทีมที่มันรู้สึกว่าต้องได้รับความเชื่อใจเพื่อนๆเนี่ยถ้าคุณไม่ดีพอ
มันทีมใหญ่มากครับ
จนเพื่อนๆรอบข้างมาบอกเขาเป็นมืออาชีพมาก
ครับ
เขามีความมุ่งมั่นมีความกระหายในชัยชนะโอ้โหนี่แหละ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือน้องเคเนี่ยแหละครับ
ครับ
นนนี่มาดูไอเคเนี่ย
โอ้โหซ้ายขวา
มันคือคนละคนกับตอนอยู่เชลซีนะไม่ตามใจตัวเองละ
อืม ครับ
นะกลายเป็นว่าตอนนี้ถ้าบูคาโยซาก้ากลับมาเนี่ยสนุกแน่
ไม่ดื้อ ยาก แย่เหนื่อยแล้วก็เอเซ่อีกอย่าลืมนะ
<laughs> ใช่
โอ้โห
เนี่ยคุณภาพมันเยอะมากนะครับ
มาร์ติเนลลี่ก็ฟอร์มดี
ใช่เปลี่ยนออกมาก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่า ต่อให้ตัวจริงเหนื่อยอะตัวสำรองเนี่ยก็พร้อมลงมาทุบ
อืม โอ้โห
จริงๆ อันเนี้ยยังไงเราก็ยืนยันตั้งแต่ก่อนฤดูกาลแล้ว
ครับ
อันนี้ผ่านมาเดือนหนึ่งก็ยังยืนยันว่าอาร์เซนอลจะไปได้หรือไปไม่ได้อยู่ที่อาร์เตต้าแล้วนะครับ
ถูกต้อง ทุกอย่างมีให้พร้อมเลยคุณจะทำเมนูอะไรได้หมดเลย
โอ้โห เหมือนคุณมีซูเปอร์มาร์เก็ตอะ
อืม
แล้ว
หยิบได้เลย
หยิบหมดน่ะนี่คุณเต็มข้อเลยนะ
ใช่
นี่คุณทำได้ตั้งแต่แซนด์วิชยันผัดไทยเลยนะครับ
ทุกอย่างคิดเมนูรอเลย
<laughs> ใช่
อยู่ที่ว่าคนที่จะมากินเนี่ยอย่าง ซิตี้เองเนี่ยคุณจะเอาชนะอย่างนี้ได้ยังไงในช่วงที่ซิตี้เองไม่ได้แบบว่าดีพร้อมทุกอย่าง
ใช่ใช่ คุณมีเนื้อ โกเบคุณมีเนื้อออสเตรเลียอยู่หรือว่าคุณจะทำไข่เจียวกินนะอาร์เตต้า
ครับ ทำลาบไหม
<laughs> โอ้โหเนื้อพวกนี้ทำลาบอร่อยนะ
<chuckles>
<laughs> เนี่ยคุณภาพทีมขนาดทีมมันขนาดนี้ก็เลยต้องอธิบายให้ฟังครับว่า
ครับ
มันอยู่ที่แนวคิดแหละครับ
ถูกต้อง
อย่างเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็พูดตรงๆว่า มันมีอยู่หลายช่วง3ช่วงที่คุณเหลื่อมกว่าแต่คุณไม่ทำอ่ะ
ที่เหนือกว่าใช่ครับ เขาบอกว่าช่วงได้เห็นว่าลิเวอร์พูลเองกำลังถอยกำลังระวังบทสุดท้ายอาร์เตต้าก็เลือกที่จะระวัง
ใช่ ใช่นะแล้วก็เสร็จนะครับ ทีนี้ ตัวผู้เล่นก็ประมาณนี้นะครับอาจจะยังมีต้องทดสอบความฟิตบ้างอะไรบ้างนะครับ
อืม
ขณะเดียวกันถ้าพูดกันถึง
ครับ
ตัวสำรองแล้วครับโค้ชจุนถ้าเรามองตรงกลาง
อืม
การมาของซูบิเมนดี้
ครับ
ตำแหน่งโค้ชจุนเนี่ยเป็นยังไงฮะ
ครับ ผมบอกว่าเขายึดได้เลยนะเพราะตอนนี้เขาเหมือนเป็นแกนให้แล้วก็เราก็เห็นต่อว่า ไอ้ตัวขนาบข้างเมโลโน่ไอ้มิโลแล้วก็
เมริโน่
ออเดการ์ดก็สลับกันอีกคนหนึ่งที่มาใช้งานก็ไรเนี่ยคือตอนนี้เราเห็นการหมุนทั้ง3คนมี4ให้เลือก3ได้
ครับ ไรซ์ โอ้โห
มันก็เลยทำให้ซูเบนี่เองอ่ะเป็นแกนหลักเลย
ของดีๆทั้งนั้น ครับนะก็เป็น เป็นคนที่ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครลับในโลกฟุตบอลตั้งแต่วันที่สเปนเนี่ยเป็นแชมป์ยูโร
ใช่ และได้อย่าลืมนะ
แล้วก็เล่นดีมาตลอด
ตอนนี้ที่มีชื่ออยู่ในซุ้มม้านั่งแล้วอิงกาปิเอ เท้าซ้าย
ก็พร้อมจะมาทดในตำแหน่งของเซนเตอร์ซ้ายกับแบ็กซ้าย
ใช่
ซึ่งตัวเลือก เยอะมาก
โอ้โห
<laughs> เนี่ย
นี่นึกพูดข้างหลังได้อิ่มใจตรงกลางก็ดี
บอกไป อ่า อ่า
ข้างหน้าก็มีตัวเลือกโอ้โหเต้เอ้ย
อ่า กินลาบไหม
ไป <laughs> อาร์เตต้าเอ้ยบอก
<laughs> นี่นะครับ
แม่
ของดีๆนะครับทีนี้ข้ามมาฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหลังที่พวกเขานั้นเรียกความมั่นใจกลับมานะครับด้วยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป
ครับ
3-0 นะครับในเกมแมนคูเนียนดาร์บี้
อืม ครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คว้าชัยชนะได้ในการเจอกับนาโปลี
นาโปลีครับ
ผู้เล่นเขาจุดเราเห็นว่าซิตี้เนี่ยมีข้อจำกัดในเรื่องของการบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
ถูกต้อง
แต่ว่าใช้ผู้เล่นชุดเดียวกันเนี่ยบล็อกกันมา2นัดแล้ว
อืม
แล้วการกลับมาของฟิลโฟเดนเนี่ยครับ
ครับ
มันมีผลจริงๆนะ
เนอะดูเขามีความสุขดูแววตารู้เลยว่าเขาไม่กดดันแล้วการปลดล็อกกับแมนยูได้แล้วที่หม่งประตูอ่ะมันบ่งบอกให้เห็นว่าตำแหน่งที่เขาลงไปเล่นเป็นเบอร์10อ่ะ
ครับ ครับ
เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกข้างในอ่ะแล้วปล่อยให้ไอ้เจ้าไอ้เอโดเองออกไปด้านข้างผมมองว่านี่คือธรรมชาติที่เขาต้องการมากกว่า
ครับ
แล้วที่สำคัญคือหน้าเป้าอย่างฮาแลนด์อ่ะผลิตสกอร์ต่อเนื่องเนี่ย
ครับ
ดูลูกที่เขายกให้นาโปลีดิโอ้โหโฟเดนงัดข้ามหัว
ครับ
แล้ว
ปีที่แล้วเราเห็นเลยนะครับว่า ซิตี้ที่ดูแผ่วไปก็คือ 1 จอห์นสโตน
ถูกต้อง
ในแนวรับ
อือหือ
2 โรดรี
ครับ
ในแผงมิดฟิลด์
อืม
แล้วก็ 3 ก็คือฟิลโฟเดนเนี่ยในแผงรุก
ครับ
ตอนนี้ได้กลับมา 2 และ ขาดสโตนแต่เนี่ยเห็นชัดว่าโรดี้เริ่มฟิต
อืม
ก็คือทุกสิ่งอย่างจริงๆนะฮะ
ใช่ คือมันเป็นตัวบังคับความเชื่อมั่นมันเป็นตัวเป็นแกนที่ทั้งรุกและรับในสถานการณ์ที่เขาอยู่กับบอลที่ทำให้เพื่อนเข้าใจ
ครับครับ
จุดหนึ่งที่ผมบอกการเนี้ยเอาเจ้าคูสนอฟมาเล่นแบ็คขวาเนี่ยเฮ้ยมันดูเก้งๆกลางๆแต่การตัดบอลหรือ cover พื้นที่อ่ะเขาทำได้ดี
ดีกว่ามาเตอุส นูเนส
ใช่เขา
อันนั้นมันเป็นมิดฟิลด์แท้
มันเป็นมิดฟิลด์แต่เนี่ยคือเซนเตอร์ที่โดนดัดมาเล่นแบ็คแต่ทำให้พื้นที่เมื่อไหร่เซนเตอร์หายไปคนหนึ่งเขามาแทนให้ทันทีจุดเนี้ยมันอุดรอยรั่วได้
<laughs> ครับ ครับ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับตอนที่คลายวอลเกอร์อยู่นี่คือทรงเดียวกันนะ
ใช่ใช่ใช่คล้ายๆกัน
เข้ามาแนบให้
ถูกต้องแต่ไคลวอลเกอร์จะเป็นสาย
นะครับ
speed มากกว่าแต่เนี่ย
ใช่ speed ขึ้นบนแต่อันนี้แนบให้
สาย มันสมอง
ถูกต้องนะครับก็ เจ๋งไม่เจ๋งก็ได้ไปบอลโลกอ่ะ
ใช่
อุซเบย์นะครับ
โอ้โหแล้วดูดิ
<laughs> นี่คือข้อหนึ่งนะท่านผู้ชมที่ความเปลี่ยนแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราตั้งข้อสังเกตไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าการได้
ครับ อืม
ผู้รักษาประตูระดับโลกอย่างจารุจิดอนนารุมามายืนเป็นด่านสุดท้ายมันสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนร่วมทีม
โอ้โห
มากขนาดไหนเขาจุน
ดูลูก half volley ของเอโบโม
โอ้โห
ลูกนั้นติดตาหนึ่ง
นี่เซฟระดับโลกครับ
ลูกที่
อืม
ถ้าแฟนบอลไม่สังเกตว่าซิตี้เสียบอลจากลูก corner แล้วประตูไม่เคยออกมาจากกรอบ6หลา
อืม ใช่
ดอนนารุม่าแสดงให้เห็น
ครับ
แล้วลูก cover พื้นที่เมื่อไหร่ที่บอลแทงทะลุลายหลังแบ็คเขาไปปิดให้ทันที
อืม ครับ
ด้วยการเห็นเอโบโมไว้ลูกหลุดเดี่ยวลูกนั้นนะ
ใช่นี่ยิงเซฟ
ด้วยการทำตัวใหญ่อะ
ใช่คือตัวใหญ่อยู่แล้วนะ
กองหน้าใครมา แล้วกองหน้าใครมามันก็รู้ว่ามุมมันน้อยแล้วต้องยิงที่แบบแม่นจริงๆถึงจะเป็นประตูอะมันกดดันกองหน้าชัดเจน
ครับ อืม ที่ทำให้เจมส์แทฟฟอร์ดนี่นั่งยาวแล้วนะครับคืออุตส่าห์ซื้อกลับมาแล้วแพงกว่าดอนนารุมานะครับ
โอ้โหดูดิได้ของดีเนี่ยคือผมมอง
โอ้โห นี่แหละ
เป็นการช้อปปิ้งของเป๊ปที่แบบว่าฤดูกาลเนี้ยได้แต่ละตัวนะแชกีอย่างเงี้ย
สำคัญ
ได้คุณภาพมาล้วนๆ
อืม อืม
และเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเกมนี้นะมันเป็นจุดหนึ่งที่บอกว่าเป๊ปเองกำลังจะเจอเกมรับที่มีคุณภาพถ้าคุณทำได้อีกแล้วไม่เสียประตูทั้ง2ทีมนี้ clean sheet มาทั้ง2เกมทั้งคู่นะ
อืม เกมนี้เป็นเกมที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
จริงๆอ่ะทั้งสองทีมถ้าไม่เจ็บเลยเนี่ยโอ้โหนักบอลระดับเป็นตัวจริงทีมอื่นสบายและล้นด้วย
ครับ
ออกแนว ล้นทีเดียวแหละนะครับแล้วตอนนี้การกลับมาของโรดี้มันทำให้ทิจานี่ไรเดอร์สกลับไปเล่นในสิ่งที่เขาต้องการก็คือ
ครับ
cover ไปเรื่อย
ใช่
นะฮะอย่าง
เบอร์ 8ฮะ
ไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆคอยทดตำแหน่งคือถ้ามองมุมหนึ่งเนี่ยซูเบเมนดี้เนี่ยคอยปิดจากทางลึก แต่ว่าต้องยืนเป็นแกนแต่ในขณะเดียวกัน
เบอร์ 6ชัดเจน
ครับไรเดอร์สเนี่ยมีโรดี้ยืนเป็นเข็มทิศให้แล้วตัวเขาเนี่ยคอยปิดเพื่อนข้างบนมันเห็นมา2เกมแล้วโค้ชจุน
ครับเป็นเบอร์ 6เลย ครับ ใช่ ใช่แล้วก็เขาเพิ่ม
นะ
เอาเรื่อง option ตัวเองคือเรื่องการยิงไกลเพิ่ม
ครับ
option ตัวเองในเรื่องของความก้าวร้าว
อืม
แต่แค่อย่างเดียวคลาสการออกบอลอ่ะมันไม่เหมือนเดอะบรอยอ่ะ
ครับอันนี้แหละ
แต่ตรงนั้นแหละเป็นจุดหนึ่งที่เขาต้องพัฒนาได้อีก
เพราะเราที่บอกครับว่านักบอลคนนี้คือ 7.5 7.5 7.5 ทุกสเต็ป
ใช่ ไม่ต้องเอา man of the match
<laughs> ประมาณนี้นะครับเอาละครับเราวิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดู head to head กันของทั้ง2ทีมนะที่เจอกันใน5เกมหลังสุด
โอ้โห ใช้คำว่าตกใจไหม
เนี่ยนี่ 5-1
ตกใจนะ5นัดหลัง ซิตี้ไม่ชนะเลยอ่ะ
มันจะใกล้เคียงกันไปทุกทีแล้วคืออย่างเงี้ยมันเหลื่อมแล้วแต่สุดท้ายเนี่ย
ครับ
การวิ่งระยะไกลๆเนี่ยซิตี้ก็ยังดีกว่าอาร์เซนอล
ผมมองว่ามันมาเร็วกันเกินไปสำหรับเกมนี้นะในคุณภาพของผมนะผมอ่านว่าอาร์เซนอลน่ะโอเคมันผิดพลาดมาเกมนึงแต่ยกระดับมาเรื่อยๆแต่ซิตี้เองกำลังผู้เล่นก็บาดเจ็บแต่ละเกมเอาตัวรอดมาเกมอย่างนาโปลีวันนั้นก็เอาตัวรอดนะเหลือ 10 คน
ครับ ใช่ ใช่
สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังบอกว่าเป๊ปเองอ่ะ อาจจะพลาดพลั้งเกมนี้ได้
ครับ
โอกาสที่อาร์เซนอลยังรักษาสถิติไม่แพ้ซิตี้5 เกมก็ยังเกิดขึ้นอยู่
อืม
ในบ้าน
น่าสนใจมากคู่นี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เชื่อว่ามันจะไม่ 5-1 แล้วอ่ะมันจะสูสีอ่ะนะครับ
ใช่ครับ ใช่
แต่อาร์เซนอลชนะ
อาร์เซนอลชนะ
เท่าไหร่ครับ
3-2
3-2เอาละครับ โอ้โห
โอ้โหดาโรมาโดน2ลูกซะแล้ว
<laughs> แหมมันแน่ครับ ส่วนผมลดมันนิดหนึ่ง ผมให้ 2-2
อ่ะโอเค <laughs> กะ
<laughs> วัดใจ ทั้งกองหลังอาร์เซนอลที่ว่าเหนียวนะฮะแล้วก็ผู้รักษาประตูที่ว่าอาจจะเป็นการซื้ออีกครั้งหนึ่งของฤดูกาลก็ได้ที่เป็นการชิงตัวมาโดยที่ตลาดปิดแล้วยังไม่เปิดตัวนะครับ
ครับ ใช่ครับ อืม
เป็นการที่ว่าส่งไปในขั้นสุดท้ายจริงๆ
ครับ
นะในการเขาเรียกว่าส่งแฟกสเปนนะ
อืม
ครับเข้าไปแล้วก็เคลียร์กันได้วินาทีสุดท้าย แล้วถ้าสมมุติว่าเกมนี้เป็นเจมส์แทฟฟอร์ดนะผมว่าแพ้เลย
โอ้โฮ
น่าดูมากนะครับ
ครับ
4 ทุ่มครึ่งในวันอาทิตย์นะครับ